นะนอตันขอ <laughs> เนาะอย่าทำอย่างนั้นดิ <laughs> ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้เกมที่มีชื่อว่า Identity V วันสวัสดีครับผม ลืม สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมไผ่นะครับวันนี้ก็มาเล่นรีวิวสกินลีโอกันนะครับผม โดยวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบปล่อยเซอร์ <laughs> มันมาปล่อยเซอร์กันนะ เราเดินตามเราไม่ตีครับเราเดินตามเราไม่ตี มันจริงๆก็ไล่ยากเลยนะเรื่องผู้ป่วยอ่ะ มันเล่นลำบากอ่ะ มันกระตุกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกระตุกอะไร มันค่อนข้างกระตุกเลยอ่ะ มันแบบค่อนข้างกระตุกอะคือแบบผมค่อนข้างกระตุกเลยอะ คือเครื่องผมมันเป็นเครื่องค่อนข้างเก่าแล้วไงมันค่อนข้างที่จะกระตุกง่ายครับ มา ไล่ผู้ป่วยไล่ผู้ป่วยกันต่อ ขอเยอะจังวะผู้ป่วยจะขอให้มันแบบ โอ้ย คืออยากเล่นเขาก็ไม่เล่นนะผมอยากเล่นเขาก็ไม่เล่น มันไล่ช้าเรียวมันไล่ช้าครับเรียว มันเก่งที่โซนนี่แหละ ที่ผมเคยบอกไปว่าส่วนใหญ่ฮันสายโซนจากความรู้สึกของนะฮันสายโซนส่วนใหญ่มันไล่ไม่เก่งมันไล่ไม่ค่อยเก่งเลย ฮันสายโซนส่วนใหญ่ โหมีนักจิตตกมาด้วยมีเมียมาซะด้วย เราแค่ผู้ป่วยเราแค่ผู้ป่วย มา <laughs> กลัวเขาจะเล่นโห กลัวเขาจะให้หยุดไป เพราะตามบอลมันแบบเปิดใช้เท้าแล้วแบบโอ้โห มันทำให้ทำทุกอย่างช้าฮะ มันทำให้ทำทุกอย่างช้า มา สนใจรับของขวัญไหม <laughs> สนใจรับของขวัญไหม แบบนั้นนะนอตันแบบนะแบบนะนอตันขอ <laughs> เนาะอย่าทำอย่างนั้นดิคลิปมีเด็กดูอยู่ มีเด็กด้วยปะ <laughs> ดีดี เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ไปผู้ป่วย ไปไป ไป เดี๋ยวเราปล่อยไป เดี๋ยวขอเอาคนนี้ก่อน คนนี้มา <laughs> มากองกันตรงนี้ โอ้ย จะพลาดได้ กองกันตรงนี้ เอาเข้าไป มา ก็เขาจะเล่นด้วย เออ เล่นนะเดินได้เดินไล่ตั้งนานกว่าเขาจะเล่น <laughs> ต่อตันทำอะไร <laughs> มา เราเป็นค่อนข้างจะเป็นมิตร ฮิวคนนี้ก่อนไหม <laughs> ฮิวผัวก่อนไหมอย่าเพิ่งไปเปิด <laughs> บาย บายเดินเลยเดินเลย <laughs> บาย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  <laughs> ไปตาบอดไปกับเพื่อนเข้าไป มานี่ไอ้หนู มานี่ลูก มา ไป <laughs> เห็นแล้วหมั่นไส้ <laughs> ไป <laughs> ไม่ไปกับเพื่อนเขาเลย ไปกับเพื่อนเขาไป ไปดิหนูเออนั่นแหละ ไปกับเพื่อนเขาไป นี่สำหรับโมเดล skin นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นลุงหนวดเป็น ชายรูปร่างกำยำแก่ๆคนหนึ่งนะครับผมใส่ชุดซานตาคลอสลายเหมือนจะเป็นมันไม่เชิงลายสกอตแต่มันเป็นแบบสีแดงเลือดหมูปนกับสีแดงนะครับผมมีหนวดเคราหมวกที่ดูขาวลุยๆแล้วก็ถือผิวสีเทาๆนิดนึงถือตุ๊กตาฉลามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนบอกว่าเลยว่า คือเล่นตั้งนานกว่าเซอร์เขาจะเล่นด้วยทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ